ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า มีต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงหลายคนก็ปฏิบัติยาก หลายคนก็ปฏิบัติง่าย หลายคนก็ปฏิบัติแล้วก็ไม่ถือว่ายาก ไม่ถือว่าง่าย ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรอาชีพไหนๆอย่างเงี้ย เราก็จะต้องมีครูบาอาจารย์ ถ้าหากเราปราศจากครูบาอาจารย์ ถ้าเราจะเดินในทางอริยมรรคอย่างเงี้ย ถ้าครูบาอาจารย์เราไม่ได้เดินปฏิปทาอริยมรรคมีองค์8เนี่ย ให้เราปฏิบัติยังไงเราก็ปฏิบัติไม่ถูก เราก็จะได้แต่โลกีวิสัย ถ้าหากเราปฏิบัติเรามีครูบาอาจารย์ที่เดินทางสายตรงในด้านปฏิปทามรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ เราเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านทำเหตุถูกอย่างเงี้ย ท่านก็จะพาเราเดินได้อย่างไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องสลับซับซ้อนมาก มันก็เป็นเพราะอัธยาศัยที่เราได้สร้างสะสมมาบุญและกรรมที่เราได้มีร่วมกันมา บางท่านก็เก่งมาก ได้ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าเยอะมาก แล้วก็แตกฉานสามารถตอบได้เยอะมาก การศึกษาทางโลกก็ดีมาก ก็คือปริญญาโท ปริญญาเอก ด็อกเตอร์ อะไรต่างๆ สัญญาความจำเขาดี พูดสูตรไหนมา พูดเรื่องไหนมา การงานโปรไฟล์อะไรเขามันดีไปหมดทุกอย่างเลย แต่สิ่งเหล่านั้นมันดีอยู่ในทางโลก มันไม่ได้เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ บางท่านก็ปฏิบัติลำบากก็คือเขาเรียกว่าปฏิบัติแบบเป็นฤาษีบ้าง เป็นอะไรบ้าง เน้นนั่งนานๆ แล้วก็เน้นเขาเรียกว่าเน้นกำหนดนิมิตอะไรต่างๆ เพื่อที่จะสร้างกสิณสร้างอะไรขึ้นมา เราเจอครูบาอาจารย์ที่ปฏิปทาเด่นไปทางไหนอย่างเงี้ย ท่านก็จะพาเราเดินเด่นไปทางนั้นแหละ สำคัญที่ว่าท่านถึงมรรคถึงผลหรือเปล่า ในคำสอนของพระพุทธเจ้าใน 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย สอนเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ สอนเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ว่าจะพูดมากมายสักเท่าไหร่ พูดตามอัธยาศัยแต่พระพุทธเจ้าก็จะเชื่อมเข้ามาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เป็นไปเพื่อความดับทุกข์แต่การใช้คำพูดแตกต่างกันไป แต่ว่าท้ายที่สุดก็คือจะเข้ามาถึงเรื่องเดียวกัน อันนี้คือเป็นวิสัยพระพุทธเจ้า ส่วนวิสัยสาวกเนี่ยท่านเด่นไปทางไหนท่านก็จะสอนตามปฏิปทาของท่านตามอัธยาศัยของท่าน อันนี้เรียกว่าเป็นสาวก ที่เดินตามแล้วเห็นมรรคเห็นผล แต่ถ้าเรายังไม่เห็นมรรคเห็นผลอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าไม่ใช่จะเป็นไปได้ง่ายเลยที่ว่าครูบาอาจารย์ที่ ปฏิบัติไม่มีมรรคไม่มีผลแล้วจะมาสอนให้เราได้มรรคได้ผลอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ของที่จะทำได้ง่ายเลย มันไม่ใช่ของที่จะมาคิดเอามรรคผลนิพพานนี้มันไม่ใช่ของที่จะมาเอาสัญญามาพูดนึกคิดเอา มันเกินวิสัยของปุถุชน การที่เราจะเข้าถึงมรรคถึงผลการที่เราจะสอนเรื่องมรรคเรื่องผลเนี่ยเราก็จะต้องผ่านเรื่องราวสภาวะอารมณ์นั้นต่างๆมา แล้วเราก็อาจจะสอนตามอัธยาศัยเราแต่ท้ายที่สุดเราก็จะเชื่อมเข้ามา ดังที่พระองค์เชื่อมเข้ามาเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ กรอบนอกอย่างเงี้ยเราอาจจะเป็นกรรมฐาน40ก็ได้หรืออาจจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นกสิณกองใดกองหนึ่งก็ได้หรือว่าทางสายเอกพระพุทธองค์ได้แสดงเลยก็คือสติปัฏฐานสี่นี่แหละเป็นทางสายเอก ทุกๆอิริยาบถทุกๆอัธยาศัยเนี่ยสามารถปฏิบัติ เดินยืนนั่งนอนแล้วก็รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก อย่างซื่อๆตรงไปตรงมาเจริญสติอยู่ในระหว่างวัน มันสามารถปฏิบัติได้ทุกๆอิริยาบถตั้งแต่หลับจนตื่น แม้กระทั่งนอนอยู่เนี่ยเรายังสามารถเจริญสติได้เลย ก็คือสติปัฏฐานสี่นี่แหละคือเป็นทางสายเอกมันไม่ได้ไปจดจ่อกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งมากจนเกินไป แต่ถ้าท่านเด่นไปด้านไหนจะไปเอาดีด้านไหนแล้วก็ให้เชื่อมเข้ามาได้ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าปัญหาว่าท่านเจอครูบาอาจารย์ที่พาท่านเชื่อมเรื่องเข้ามาได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ กรอบนอกท่านจะพุทโธก็ได้จะอะไรก็ได้กรรมฐาน40ก็ได้ อนุสติ ก็ได้ พุทธานุสติก็ได้ จาคานุสติก็ได้มันได้ทั้งหมดเลยกรอบนอกมันทำยังไงถึงจะทำให้จิตเรานี้มาตั้งมั่นกลับมาอยู่กับฐานกาย มันสำคัญที่ตรงนี้ แล้วทำยังไงเราถึงจะพิจารณาลักษณะไตรลักษณ์ วิปัสสนาญาณมันถึงจะเกิดมันสำคัญที่ครูบาอาจารย์ที่ ได้อบรมเราเนี่ยมันสำคัญที่ท่านถึงมรรคถึงผลหรือเปล่า ทุกวันเนี่ยเขาเรียกว่ามันสอนแตกต่างกันไปมากมายเหลือเกินอัธยาศัยมันก็แตกต่างกันไปมากมายเหลือเกิน ท่านที่ถึงมรรคถึงผลก็มีท่านที่ไม่ถึงมรรคถึงผลก็มี มันก็ล้วนแต่อ้างคำพระพุทธเจ้ากันทั้งหมด พระเทวทัตก็อ้างคำพระพุทธเจ้าสอนเหมือนพระพุทธเจ้าทุกอย่างแต่ว่า คือท่านพระเทวทัตมันเข้าไม่ถึงมันก็เปรียบเสมือนก็คือเลียนแบบพระพุทธเจ้าอะไรทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแต่ว่าตัวเองยังเป็นโลกีวิสัย มันไม่ใช่จะเอาดีได้ง่ายเลยมันไม่ใช่จะปฏิบัติได้ถูกได้ง่ายเลย ให้เราหาครูบาอาจารย์ที่มีปฏิปทาที่ถึงมรรคถึงผล กรรมที่ดีนั่นแหละจะจัดสรรให้เรามาเจอครูบาอาจารย์ที่ดีเมื่อเรามาเจอครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วก็ให้เราตั้งใจปฏิบัติ หลวงพ่อวัดท่าซุงเองก็คือมีลูกศิษย์ลูกหามาก ท่านตั้งจิตอธิษฐานอย่างเงี้ยก็คือหมายถึงว่าลูกศิษย์ของท่านคนที่เกี่ยวเนื่องกับท่านเนี่ยไม่ว่าจะผ่านครูบาอาจารย์ไหนๆมาอย่างเงี้ยให้ได้มาได้ยินได้ฟังท่านแล้วให้ได้พอใจกับท่านแล้วก็ให้หยุดที่ท่านแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติ อย่างซื่อๆตรงไปตรงมาไม่ว่าจะฟังกองไหนกองหนึ่งที่ถูกใจแล้วก็ให้เอาไปทำให้มันถึงที่สุด ไม่ต้องฟังท่านทั้งหมดก็ได้เอากองที่มันถูกจริต ท่านได้พูดได้แสดงไว้พันกว่าตอน หลายท่านก็ปฏิบัติก็คือ ปฏิบัติอย่างซื่อๆตรงไปตรงมาเลย ก็ถึงมรรคถึงผลกันมากมายแต่พวกนี้มันก็รู้ได้เฉพาะตน แต่ถ้าเราโดดไปตรงนั้นทีโดดไปตรงนี้ทีอย่างเงี้ยไม่ใช่จะเอาดีได้ง่ายเลย หลายท่านคือมาได้ยินได้ฟังคำสอนท่านแล้วก็หยุดที่ท่านแล้วก็ทำ ก็ใช้เวลาไม่นานบางท่านก็ใช้เวลานานบางท่านก็ใช้เวลาไม่นาน บางท่านอินทรีย์แก่อย่างเงี้ยมาไม่นานก็ถึงฝั่งได้ บางท่านอินทรีย์ยังอ่อนอย่างเงี้ยทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกไม่ออกนอกเส้นทางแล้วก็ไม่โดดไปนู่นไปนี่ไม่นานก็จะเห็นมรรคถึงผลได้ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอย่างเนี้ยยังมีพระสาวกที่น้อมคำสอนพระพุทธเจ้านี้ มาปฏิบัติเห็นมรรคเห็นผลสืบๆกันมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น สาวกบางท่านก็มีชื่อเสียงแล้วก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อ สาวกบางท่านก็ไม่ได้มีอัธยาศัยมาแบบนี้ ท่านก็เสร็จกิจแล้วท่านก็ไปอย่างเงียบๆสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอย่างนี้มันก็ยังคงเกิดขึ้นมาไม่เคยขาดสาย คำตรัสของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง ให้เราน้อมมาปฏิบัติใส่ตนไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา แต่การที่เราจะเป็นพระยาเจ้าได้อย่างเงี้ยพระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสถึงจะประหารกิเลสได้มันถึงจะถอดถอนอวิชชาได้มันถึงจะถอดถอนความเพลิดเพลินได้มันถึงจะถอดถอนการเป็นนั่นเป็นนี่ได้ ปุถุชนธรรมดาเขาก็รู้พระโสดาบันเขาก็รู้พระสกทามีเขาก็รู้พระอนาคามีเขาก็รู้ แต่มันไม่สามารถละอวิชชาได้มันรู้แค่ตามสติกำลังของตน แต่ถ้าหากเรามาทำเหตุถูกทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกไม่ว่าอาชีพไหนถ้าเราทำอยู่ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยความเจริญมันก็จะเกิด หมอรักษาคนไข้อยู่ทุกวันผ่าตัดอยู่ทุกๆวันความชำนาญทักษะมันย่อมเกิดการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันถ้าหากเราสร้างเหตุถูกเราเจอครูบาอาจารย์ที่บอกเราถูกทางแล้วเราทำตามอย่างซื่อๆไม่นานเราก็จะเห็นผลได้ ไม่นานเราก็จะบอกตัวเองได้ไม่นานเราก็จะมีญาณหยั่งรู้เกิดขึ้นได้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชา เราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงจะเห็นรูปก็สักแต่ว่ารูปเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาสัญญาก็สักแต่ว่าสัญญาสังขารก็สักแต่ว่าสังขารวิญญาณก็สักแต่ว่าวิญญาณ มันไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขาไม่ได้เป็นนั่นไม่ได้เป็นนี่ มันล้วนแต่เป็นธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้นเราจะรู้เห็นได้ตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตรัสของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ